ในนี้ว่ะ ในนี้เหรอ เอา เรียบร้อยดิจังหวะนี้ เอา เรียบร้อยไปดิ สวัสดีครับพวกผม SimaAa นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม BloodStrike Mobile เช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นปืนใหม่นะครับปืน fal นะครับหรือผมเรียกว่าปืนฟานะก็ปืนนี้นะครับเป็นปืนใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับใน patch ปัจจุบันนะ ก็ผมสอนวิธีการแต่งไปแล้วนะครับสำหรับปืนนี้นะครับ ตอนนี้ผมกำลังไล่ทำในส่วนของลายพรางอยู่นะครับก็อัพเลเวลปืนให้ถึงเจ็ดสิบก็จะไล่ทำลายพรางจนถึง ลายพรางทองนะ ก็ตอนนี้มันอยู่ที่เลเวลหกสิบสี่นะครับก็ ไปเล่นกันดีกว่านะครับโหมดที่ผมไปเล่นก็ Battle Royale แบบจับคู่ธรรมดานะครับ หมายตานี้ เป็นตาที่ดีๆแล้วกัน ผมไม่มีปืนสั้น เมื่อกี้ ผมเอา snipe มาใช้ผมลืมนี่หว่าทุกทีผมจะเอา เอ็ม พี ห้า ถ้า เอ็ม พี ห้า ไปเล่นเมื่อกี้นะน่าจะสู้ได้ครับ เพราะว่าผมไม่มีปืนสลับไงจังหวะที่เรายิงล้มปุ๊บแม็ก magazine มันหมดใช่ไหมเราสลับเป็น เอส เอ็ม จี อย่างเงี้ยเออ อันนี้เลย เรียบร้อยเลย เรียบร้อยเลยจังหวะเนี้ย หนึ่งสองสามสามคนว่ะ สามคนเลยเหรอ อ๋อคนละตี้ ลงไปหนึ่งก็ยังดี ลงไปหนึ่งก็ยังดี มา มา วันนี้คนอยู่ข้างล่างเหรอ ลงหนึ่ง บนใช่ไหมอ๋อเพื่อนรอดเพื่อนรอด นึกว่าเพื่อนไม่รอด สวย
Using a medic pack.
ไอ้ข้างบนข้างบนที่เรายิงไว้ ตาย ขอตึงๆหน่อยนะรอบเนี้ยขอทีมตึงๆหน่อย มาได้แล้วเว้ย กระสุนไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเก็บเอาดาบหน้า เอามีตังค์ซื้อกระสุนละ ไป หน้าเดือดว่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรวะอ๋อ ไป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  มันไปยิงกันแล้วเว้ย โอเค เอ้ย ใครเดิน อื ท่านมาแต่ใด โอ้ยตาหน้าเรามีว่ะ หน้าเรามีสองตัวเลย ตาหน้าเรามีสองตัวว่ะ คนหรือบอทบอทหรือคน ตรงไหนวะ เห็นโดดลงไปอ่ะ ไม่เอาแล้ว sniper อ่ะแม่ง จังหวะนัวๆนี่ผมลืม <laughs> ตาที่แล้วแม่งเราถือ sniper มานี่หว่า สาเหตุที่ผมไม่ค่อยเล่น sniper เพราะว่าแบบนี้แหละเราจะสลับใช้จังหวะฉุกเฉินไม่ค่อยได้ไง สาเหตุหลักๆเลย ไหวไหมเพื่อนไหวไหม สองคนนั้นไหวไหม มีล่าหัวด้วยข้างในมีนี่หว่า ยิงทิ้งเลยแม่งเดี๋ยวหนี ผมแนะนำให้ความสำคัญไอ้ตัวบอลลูนนะ ถ้าคนเล่นเป็นนี่เขาใช้บอลลูนได้อย่างดีอะ ไหนวะ เฮ้ยตรงไหนวะ อ๋อนอกกำแพง เอ้ยทีมเอาเรื่องว่ะ ทีมเอาเรื่องนะ ดีกว่าตาที่แล้ว ตาที่แล้วนี่เดี๋ยวชุบให้อยู่นั่นนะ เอ้ยเพื่อนจะตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อน โอ้ย เพื่อนล้มว่ะชุบดิ ผมนี่สายชุบอยู่แล้วครับ ไหนอะ ระเบิดไปกิน ระเบิดไปกิน sniper ว่ะ เมื่อกี้ sniper ว่ะ ฝั่งนี้มี snipe นะท่านผู้ชม ไม่ใช่ผู้ชมเลย หมายถึง เพื่อนๆมาแล้วเพื่อนๆ ไปแล้ว ตอนนี้เราอยู่ในวงใช่ไหมโอเค ซ้ายมือเรามีนี่ว่ะตรงไอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะ สนามบิน ตรงค่ายตรงค่าย เฮ้ย เฮ้ยโทษทีเพื่อนมองไม่เห็น มองไม่เห็นได้ไงวะ มีคนขี่ โหเดือด ช่วงหนึ่ง อันนึงอันนึง อยู่ไหนวะ เอาไป เอาระเบิดไป อ้าวตายแล้วเหรอ ก็ตายแล้วเหรอ เราความชัวร์ไงเน้นความชัวร์ครับ
The safe zone has been redefined.
หนึ่งหมื่นละสแกนดิ
U A V support called in.
สไนยิงตรงไหนวะ เฮ้ยเพื่อนโดน ตรงไหนวะ มองไม่เห็นนะ ข้างหลังเหรอ ยังไง
Using bandage.
อ๋อ เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โห อ้าว โอ้โห โอ้มีคนยิง support ให้ ไปแล้วไปแล้วจังหวะนี้ไปแล้ว ลวงหนึ่ง
Using a bandage.
อ้อมดีวะ อ้อมดีไหมอ้อมดีไหม
Safe zone is shifting.
ให้เพื่อนชุบไปเดี๋ยวผมอ้อมให้ ไอ้นั่นที่ยิงฟรีอะ เล่นมันเองเดี๋ยวผมจะเล่นมันเอง เอาล่วง ไปไหนละไอ้ตัวยิงฟรีอะ ไปไหนละไปไหนละ
Unstoppable!
เฮ้ยมันยังอยู่อีกเหรอ ยังอยู่อีกเหรอ เอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องว่ะไอเนี่ยอย่าให้รู้นะอยู่ตรงไหน เออยิง mark ดิ ข้างบนเหรอ
Called in.
เจ็บเจ็บ โหยแทบตาย แม่งเอ้ย เอาผมก็ยิง ง่ายวะ โอ้ มันขึ้นไปได้ไงแล้วมันไม่โดนนับถอยหลังวะ ไม่โดนนับถอยหลังได้ไง โอ้ โอ้ โคตรหลายหน้าหลายตาเลย หลายหน้าหลายตาจัด แม่งนัวนัวจัดประหลัดบอก โอเคแล้วแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้ว เอาล่วง เดี๋ยวมันก็ลงมา มันอยู่บนนั้นไม่ได้หรอก วงบีบ
The safe zone has been redefined.
วงลูกบีบมึง ในนี้ว่ะ ในนี้เหรอ เอา เรียบร้อยดิวันนี้ เอา เรียบร้อยไปดิ
Godlike. Weapon here.
ไปไหนละไอ้นั่นที่ใช้สไนยิงเราอะ
The safe zone is shifting.
อ๋อเห็นแล้ว ร้อย ไป
Godlike. Weapon here.
เอาเรียบร้อยดิมึงอะ เรียบร้อยดิจะหนียังไงเอ้า ไอ้นม
Godlike.
อ้าวพี่ดีนัก อืมใช้ เอ เค นี่หว่าว่าแล้ว ยิงเจ็บจังวะ เจ็บเจ็บเรียบร้อย ตายกลางอากาศ มาดิ ไง อ้าวล่วง เอาตาย ชุบ
The safe zone has been redefined.
คือนี่ครับท่อเขียว วิ่งอ้อม มานี่ ขึ้น ไม่มีตังสแกนว่ะ มันเหลือตัวเดียวนี่ว่ะ
The safe zone is shifting.
เอ๊ะเอ อยู่นี่ใช่ไหม อัลล่ะ
Godlike.
<laughs> เรียบร้อย แม่งเอ้ยเมื่อกี้มันขึ้นไปอยู่ได้ยังไงวะไอ้นั่นน่ะ แสดงว่ามันเกิดใหม่แล้วมันใช้ตังค์ซื้อปืนเอาไม่งั้นมันขึ้นไปไม่ได้หรอก โอ้เพื่อนก็เอาเรื่องอยู่นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ